นี่หมีแม่นควายของบ่
เออ
แม่น เอามันกลับมา กลับมาทางเก่า
มาต่องวดว่าได้
เออ
บ่จำบ่ได้บัดนี้จำได้แล้ว
โอ
เออ้ เอาอยากเว้าแห้งมันบ่แม่
เอา
อยากเว้าแห้งย่านลืม
มา
โอ
ห้ามมื้ออื่นเนี่ยไปให้วัดบ่ได้เห็นกันเด้
พี่น้อง้
ครับผม
ก่อนออกพรรษา
<laughs> ไปนอนวัดมื้ออื่น
เอาครับ เอาสวัสดีครับแม่
เอาสวัสดี
จ้าหวัดดีจ้าหวัดดีจ้า
เสมอครับผม อ้าว
อ้ายพี่น้องเอ้ยมาแล้วคนดัง
อ่า ครับผม
ฝันแล้วฝันแล้ว
บัดนี้ฝันจำได้แล้วบัดนี้
เออ
เออ
มื้อนั้นมาจำบ่ได้
โอ
ครับ
้
คิดกับบ่พอ
เออ
โอ้ย
มันเบลอไปเลย
โอ
โอ้
เบ้ลอไปเลย
หันหลังให้ก็บ่คือพ่อเลยบ่แม่
บ่คิดบ่พอเลย
เออแสดงว่าบ่แม่นเนาะ
แล้วมาฝันใหม่
เออ
อืม
แล้วมาฝันใหม่
เออ
เออ ฝันกับฝันบ่ยาวดอก
อืม
ฝันเกี่ยวกับลูกหลานนั่นล่ะ
โอ้ครับอืม
จักเขา อัน เขาเอิ้นเขาไปกินเขาตั้งวง
เออ เออ
เล็กน้อย
เออ
เออ
มีหลาน
อ่ะ
มีหลานสาวเฮียนอยู่ใกล้กันนั่นล่ะ
อืม
อันเขากิน หลานสาวหลานชายเขากำลังกินเบียร์กินเหล้าอยู่
โอ
เออ
เขาเอิ้นก็เลย้เอิ้นยายยาย มามาแม่ยายมาแม่มากินน้ำกันปะนาว่า
อ
เออื
ม
<coughs> เป็นหยังน้อส่งมันอันใดน้อปะนะ
เออ
เลยว่ามาเราไปหยังเดี๋ยวนี้เขาเลยวางสี่นะ
ครับผม
อืม
ก็เลยเขาได้เข้าไปกับมี
อ่ะ
หลานกับมีบักอูดมีหนูหมีมีหนูโอ
อ่ะ โอ้
แล้วก็มีคอย
อ่า
ปลาตัวนั้นเลย
อ่า
อันก็เลยว่าโซกหมันหยังน้อก็เลยวางสิ
อ่าจะเอื้อนมากินน้ำตี
จังเอิญมาอัน เขามาก็เลยวางสิ
อ่า
เขามาเราไปหยังเขาเลยวางสิก็เลยว่าเขากำลัง
โอ้
เออ
หาสู่กันกินกินเบียร์กิน
อ่า อ
อันเหล้าอยู่
ื ม
อืม
กินเหล้าแดงพุ่นเด้
อ่าโทษ
อันเขาบ่กินดอกเหล้าขาวนั่นน่ะเขากินเหล้าแดงเล็ก
อ่า
อืม
น้อยมื้อนี้กินเบียร์แต่ว่าข่อยนี่ว่าเขาพรรษาข่อยบ่กินน้ำเขา
อ่า
แต่ว่ากินแนวอื่น
อ่า
กินแนวอื่นบัดนี้เลยว่ากินคือจังอยู่ เงี้ยคนบ่ใครมีดอกคือจังอยู่ทงหน้านี่ล่ะ
อืม
บัดนี้ ควายพ่อใหญ่หนูนั่นน่ะ เขาเพิ่นปล่อยไปเขาเพิ่นบ่เลี้ยงบัดนี้
น่ะ
เขาเพิ่นบ่เลี้ยงเอ้าเลยถามอัน หลานสาวมีผู้ใดไปเลี้ยงควายให้มึงก็เลยวางสิ
อืม
บ่มีผู้ไปเลี้ยงแล้วปล่อยไปโลดแล้ววางสิพะนะ
อ
โอ้
ว่านั่นน่ะ
ืม
ปล่อยไปโลดแล้วบัดนี้ อันในความฝันนั่นคือจังว่าควายมันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆของมันนะ
อืม
บัดนี้เลยไปเข้าหัวเข้าสวนที่ไปกินข้าวกินน้ำเพิ่นมาเข้าในป่าไปเลยได้พอ
เออ
อืม
เออ
เข้าในป่าไปเลยบัดนี้ เขาไล่มาส่งบัดนี้
เออ
เขาว่าควายผู้ใดมาเอาเด้อนี่เขามาจังซี่
เออ โอ
อันมันควมไปมันสิไปกินของไล่ขึ้นมาให้เราเด้อนี่ขึ้นมาส่งเราเด้มีแม่นควายของบ่
้ เออ
แม่น เอ้า มันกลับมา กลับมาทางเก่า
โอ
กลับมาทางเก่าเลยเหลียวไปเบิ่ง
้
อืม
อันเลยว่าแม่นควายบ่มีแม่นผาไหนหนูมีเลยว่า
อืม
บ่มีผู้ไปเลี้ยงว่าซั่นว่าเห็นบ่นั่นมันสิไปกินของเขาเจ้าเขาเจ้าไล่กลับขึ้นมาทางเก่าก็เลยว่าจั่งซี้
อืม
อืม
อันมีควายแม่นางสองตัวซ้ำกันซ้ำกัน
อืม
แล้วก็แม่ลูกอ่อนตัวหนึ่งกับลูกมันเนี่ยเป็นสี่ตัว
อืม
เออกลับมาเลยว่า
โม
เอ้าเฒ่าก็เลยว่านี่เว้ากับพ่อใหญ่คันว่าควายพ่อใหญ่หนูก็คือควายเฮาแท้คันเลยว่า
เออ
เออ
จังซี่นะ
เออ
อ่า
แก่ความฝันให้เราฟังมื้อเช้านี่
อ่า
อืม
คันว่าควายพ่อใหญ่หนูควายเขาอีหนูหมีน่ะมันคือจังควายเฮาแท้
อืม
ควายเฮาสี่ตัวตะกี้แหม
น่ะ
เออ
ก็เลยว่าจังซี่นะ
อ
เออ
เออ
ืม
อันก็เลยขึ้นมา มันขึ้นมาทางเก่า แต่ว่าเขาไล่อวยขึ้นมาแล้วแต่ว่าอันได้ยินแต่เสียงว่าไล่มาเอาเด้อควายผู้ใดเขาว่าจังซี่นะ
โอ้เอิ้นมาเอาเลยว่าเถอะ
เออ มาเอาเด้อควายผู้ใดแต่ว่าบ่เห็นโตคนดอกมีเขาไล่มาส่งคือสิเห็นอยู่ประมาณอยู่ห้วยพุ่นละเดี๋ยวเห็นว่าแม่นควาย
อืม บ่เออ เออ
ควายพ่อใหญ่หนูต้นควายหนูหมีต้นแม่นควายมึงบ่เพิ่นน่ะเพิ่นไล่มาส่งมันสิไปกินเขากินน้ำกินของเพิ่นเพิ่นไล่มาส่งก็เลยว่า
อืม เออ
ครับ
สิมันก็ขึ้นมาทางเก่าก็เลยว่า
เออ เออ
มันสิบ่แม่นเลขตัวเก่าที่มันขึ้นมา
โอ้มันกลับขึ้นมาแล้วติ
เออ
ตัวใดล่ะ
สี่ไหม
ฮะ
เนาะ
โอ้คุยแม่ลูก
ควายแม่กับลูกเนี่ยเนาะแม่นางสองตัวคือกัน
เออ
โอ
เออเออ
คือควายแฝดนี่ซ้ำ
้
อืม
กันซ้ำกันแม่นาง
อืม
เออ
งามงาม
เออเออ
อืม
บัดนี้ตัวนี้เป็นแม่ลูกอ่อนนี่ตัวแม่ใหญ่เนี่ยแม่
อ่ะ
อืม
ลูกอ่อนตัวนี้อ้วนดำปึ๊ดเลย
อืม
ก็เลยว่าควายสี่ตัว
อ่ะ
อืม
ก็เลยว่านี่ล่ะก็เลยว่ามันเลขตัวเก่ามันสิกลับขึ้นมาตีเท่าก็เลยว่าจังสี่
โอ้ตัวเก่าตัวใดล่ะแม่
ตัวใดล่ะแม่
ฮะ
ตัวเก่าตัวใดล่ะ
ตัวเก่ากับบ่แม่นนั่น 4664 6556ไปนี่ติ
โอ
โอ
หึ
้
เนาะเลขตัวเก่าดิ
้
โอ้เลขตัวเก่าติ
เออข่อยเลยว่าเอ้ามันสิบ่แม่นเลขตัวเก่าติควายกับน้ำซีแม่พอ
อืม อืม เออ
อืม
คันแม่นตองกับข่อยก็สิว่าตองซีซีเท่านั้นแหล้ว
อ่ะ
โอ้644เป็นสั้นดี
เออ644คันแม่นเลขรถพ่อใหญ่นั่น
โอ้644ติแม่
คันมาเกี่ยวกับผันเกี่ยวกับรถไหม
เออ
คันมาเกี่ยวกับรถไหมทำไมมันเกี่ยวกับรถ
เออ
ข่อยว่ามันสิบ่แม่นตัวเก่าตีสันติข่อยว่า
อืม 644เลย ใครมันตอง
เออ
เออ
ใครมันสองตัว
ควายกับน้ำซีเนาะ
เออ
อืม
ควายซีตัวแต่ว่าแม่คันแม่แม่นโตนั่นคูนั่นมันคือกัน คือควายแฝดนี่แม่แม่เมดแม่
อืม เออเออเออ เออเออ
แต่ว่าตัวนี้น่ะ ตัวแม่ใหญ่นี่บยางออกหนากับลูกมันน่ะ
เออ เออ
สองอันน่ะบยางน้ำก้น
อืม
ยางมานั่นน่ะข่อยก็เลยว่าเอ้าคือฝันเห็นควายว่าเป็นฝนใหญ่สิมาอีกตีเถาข่อยเลยว่าจัง
เออ โอ
โอ
ซี้
้อืมอืม
เมื่อวานก็หึมหึมมาเด้
เออ
อืม644นะแม่เนาะ
เออ
อืม
แต่ว่าอันก็มักอยู่ได้เลข6556มักอยู่เลขออกวันพฤหัสเด้อ
เออ
อืม
เออตัวสองตัวนี่64 65
เออ64 65แต่ว่าเอาตองไว้ในซีซีน่ะ
เออ เออ
อืม อืม
เพราะว่าเลขตัวเก่ามัน65 64
เออ 64 65แม่
อืมอืม
งวดก้อนแม่
เออ
ก็เลยว่าเอาฝันเห็นควาย แต่ว่าหลานชายนี่มีบักอูดผู้เดียว อยู่ในวงเดียวกันนั่นน่ะ อันนี้ตรงโอมีหนูหมี
เออ
แล้วก็มีคอยแล้วมีหลานชายผู้หนึ่ง
อืม
อยู่น้ำกันนั่นน่ะ
คันนั้นมาตอนนี้44มาแท้
<laughs> มันฝันเห็นกล้วยเด้กล้วยมันยางเฮี้ยงกันมาแม่สองตัวยางเฮี้ยงกันมา
เออ เออ
พอดีกันเลยเด้ยางเฮี้ยงกันมาน่ะ ตีคู่กันมาเลยแหม
เออ
ต้นที่ออกนากับมีตั้งแต่แม่ลูกอ่อนตัวนี้ออกนามูน่ะ
อืมเออ
กับลูกมันน่ะแต่ว่า สองตัวแม่นางน่ะยางเฮี้ยงกันมา ตีคู่กันมาเลย ก่อนกันนั่งเบิ่งเอ้ามันก็ยางเฮี้ยงกันมาดีแท้ข่อยเลยวาจั่งสิ
เออ
อ่า โอ้บ่ได้คือ
ก็ข่อยสิว่าเลขตัวเก่าข่อยว่า
เออ
กล้วยปล่อยไปกินแล้วเขาก็ไล่ขึ้นมาส่ง
เขาไหลขึ้นมาให้เขาเอิ้นว่าควายอันผู้ใดนี่มาเอาเด้อวางสิ
อ่า โอ
เอ้อ
เขาว่าได้นี่
เออ
ฮะข่อยเลยวางสิมีแม่งควายมึงมา
อืม
ควายสูว่ามีผู้เลี้ยงสูปล่อย
อืม
อ่า
ไปกินของเพิ่นเพิ่นไล่มาเห็นบ่นั่น
อื
ข่อยเลยว่าจังสีความเว้า
อืม เออ
ม
เด้นี่
เออ
อืม
เออ
อืม
แต่ว่าฝันปฏิปต่อกัน
อืม
ทองไว้ ทองไว้ตั้งมือว่านนี่เด้
อ่า
เจ้โอ
จำบ่ได้ติ
เอาย่านจื้อบ่ได้ย่านจำบ่ได้ได้
้ อืม
อ่า
อืม
ทองไว้
อืม
แต่ว่ามือนั่นจื้อบ่ได้แล้วก็เลย
อืม
เออ
ตั้ง
ตั้ง
ใจ
อืม
จำเอาตัวใหม่
เอาความฝันเมื่อคืนนี่แหละบัดนี้
เออเอา
อ่า
ได้จำไว้มันสิแม่นตัวเก่าบ่สันเด้ข่อยว่า
อืม อืม เอา แม่
อ่า
อืม
เอา
เอาเบื้องต้น
เต้าโกพี่น้อง
เออเออ
ยังว่านี่มักเลขตัวเก่านี่
อ่า เต่าโกเต่าโก
เออ
ตัวเก่าเพิ่นว่า
เออ
มันกลับมาเนาะ
มันกลับขึ้นมาติ
เออ
พระเจ้าไล่บ่ขึ้นมาส่งแล้ว
มัน ไปแล้วก็เจ้าไล่กลับขึ้นมา
อ
อืม
ข้องเก่า
ืม อ่า
อืม ข้องเกาโตเกาเตาโก
ก็เลยว่า
อ่า
มักเลขตัวเก่าก็เลยว่ามันสิบ่อัน64
อืม อืม
65ตีสนอกว่า
อ
เออื
ม อ่า
อันนี้ความฝันของแม่เสมอนะครับเด้อ FC ผมเบื้องต้นสามตัวไปก่อน644
ครับผม อืม อ่า
สองตัวตัดออกมาคือ64กับ44
อ่า
ส่วน65ก็เป็นตัวเก่าอีกนะครับนะมันที่มาตัวเก่าพุ่นคือตัวเก่าไหนครับ
อืม
จากที่ตัวเก่าไหลมันไหลตัวเก่าเนาะ
FC ผม เออ
อืม
ครับผม
เพราะว่า อันที่ฝันแม่นก็คือจังนั่นละ
เออ
อ่า
คือหกนั่นละ
644นี่แหละวะดิ
จ้า
เอาสุกๆกันมาครับผม
6446 นี่ละ6556นี่ละอันฝัน
อ่าแคปหน้าจอพี่น้อง
ต่องวดมาตั้งแต่ปุ่นื
อ ม
ว่าฝันแม่นน่ะนะ
ครับ